สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ3มาตราประกันสังคมที่คนไทยควรรู้ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเลือกใช้สิทธิประกันสังคมให้เหมาะสมกับตนเองครับ ประกันสังคมในประเทศไทยมีทั้งหมด 3 มาตราหลัก ได้แก่มาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ซึ่งแต่ละมาตรามีคุณสมบัติและสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างกัน ดังนี้ มาตรา 33 สำหรับลูกจ้างทั่วไป คุณสมบัติเป็นพนักงานที่ทำงานให้กับนายจ้าง โดยมีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่เกิน 60 ปี เงินสมทบ นายจ้างและลูกจ้างจะร่วมกันจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ในอัตราเดือนละ 5% ของค่าจ้าง แต่สูงสุดไม่เกิน 750 บาท ความคุ้มครอง ครอบคลุม 7 กรณี ได้แก่ เจ็บป่วยหรือเป็นไข้ เสียชีวิต ทุพพลภาพ ชราภาพ ว่างงาน คลอดบุตร สงเคราะห์บุตร มาตรา 39 สำหรับผู้ที่เคยเป็นลูกจ้าง และลาออกจากงานประจำมาแล้ว คุณสมบัติ เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน และลาออกจากงานประจำมาแล้วไม่เกิน 6 เดือน เงินสมทบ จ่ายเงินสมทบเดือนละ 432 บาท โดยคำนวณจากฐานเงินเดือนสมมุติที่ 4,800 บาท ความคุ้มครอง ครอบคลุม 6 กรณี ได้แก่ เจ็บป่วยหรือเป็นไข้ เสียชีวิต ทุพพลภาพ ชราภาพ คลอดบุตร สงเคราะห์บุตร มาตรา 40 สำหรับอาชีพอิสระ ฟรีแลนซ์ หรือค้าขาย คุณสมบัติ เป็นบุคคลทั่วไปที่ประกอบอาชีพอิสระหรือค้าขาย และมีอายุระหว่าง 15 ถึง 65 ปีบริบูรณ์ เงินสมทบมีให้เลือก 3 ทางเลือก ทางเลือกที่ 1 จ่ายเดือนละ 70 บาท ทางเลือกที่ 2 จ่ายเดือนละ 100 บาท ทางเลือกที่ 3 จ่ายเดือนละ 300 บาท ความคุ้มครองแตกต่างกันไปตามทางเลือกที่จ่าย ทางเลือกที่ 1 เจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ทางเลือกที่ 2 เจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ ทางเลือกที่ 3 เจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ สงเคราะห์บุตร สรุปการเปรียบเทียบ มาตรา 33 เป็นสิทธิสำหรับคนทำงานประจำที่มีนายจ้าง และได้รับความคุ้มครองครบถ้วนที่สุด มาตรา 39 เหมาะสำหรับผู้ที่ลาออกจากงานประจำ แต่ยังต้องการรักษาสิทธิประกันสังคมเดิมไว้ โดยยังคงได้รับสิทธิประโยชน์บางส่วน มาตรา 40 เป็นทางเลือกสำหรับอาชีพอิสระที่ต้องการหลักประกันความมั่นคงในชีวิต โดยสามารถเลือกจ่ายเงินสมทบตามความเหมาะสมของตนเองได้ หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับประกันสังคมทั้ง 3 มาตรานะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคม หรือโทรสายด่วน 1506 ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องสรรสาระด้วยนะครับ